สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thanawadee289 Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู จะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้ อาจารย์ดูแบบไทยค่ะ ใต้คลิปมีให้เช็ค ในทุกๆคลิปของอาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเราเองนะคะ ส่วนการดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้วอ่านให้เข้าใจก่อนสะดวกพร้อมค่อยนัดมานะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นความรักในเดือนธันวาคมนี่แหละ แต่จะเป็น ของคนที่มีคนคุยคนชอบเนาะ แต่ว่ายัง รอสถานะความชัดเจนกันอยู่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเดือนนี้ระดับความชัดเจนที่เขามีต่อคุณ หรือมีต่อกันเนี่ยนะคะ จะอยู่ในระดับไหนอย่างไร อันดับแรกขอดูที่คุณก่อนนะ ความคิดความรู้สึกของคุณ ตัวคุณเองอะรัก รู้สึกดีกับคนคนนี้นะคะ แต่ทีนี้ว่ามันอาจจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีในเรื่องของบุคคลที่3หรือตัวคุณเองนะคะ มีส่วนพัวพันในความรักของคน3คนนะคะ ในตรงนี้ ซึ่งตัวคุณเองอะ มีความมุ่งมั่น แล้วก็รักจริง ตั้งใจเป็นครอบครัว ตั้งใจเป็นคนรัก คุณมีความชัดเจนอะไรของคุณอยู่แล้วนะคะ คือตั้งใจมาดีแหละว่าคบจริงจัง แต่ทีนี้ว่ามันอาจจะมีองค์ประกอบอื่นที่มันยังต้องรอความชัดเจนอยู่นั่นคือว่า มันมีใครคนใดคนหนึ่งที่ติดพันธะ อาจจะเป็นฝั่งคุณไหมที่ยังมีคนมารักใคร่ชอบพอ แล้วมันทำให้คุณยังตัดสินใจไม่ได้ หรือเป็นฝั่งเขานะที่ยังติดพันธะบางอย่างเก่าๆอยู่ หรือมีบุคคลที่3เข้ามาวอแวร์ เข้ามาพัวพันมาเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันยังไม่ถึงเวลาชัดเจนสักทีนะคะ ขอดูคุณซิว่าความรักครั้งนี้คุณควรจะทำยังไงดี คุณเหนื่อยค่ะ คุณท้อ คุณอยากจะหันหลังแม้ว่าคุณจะรักคนคนนี้มากแค่ไหนก็ตาม ยังไม่ได้หมดรักนะคะ ยังไม่ได้หมดใจ แต่รู้สึกหมดแรง มันเหนื่อยค่ะ มันสูบพลังเหลือเกิน แล้วคุณอยากจะหันหลังให้ อยากเอาเวลาเหล่านี้ไปทำงานดีกว่า เพราะคุณมีความรู้สึกว่าบางทีการทำงานน่ะมันยังไม่ยุ่งยากขนาดนี้เลย ในงานทุกงาน ในการเรียนการงานภารกิจคุณแก้ปัญหาได้ ทุกอย่างมันเป็นไปได้ โดยถูกต้องชอบธรรมของมันเนาะ ปัญหาเกิดที่ไหนแก้ที่นั่น แต่พอเรื่องความรัก เรื่องของหัวใจเนี่ย มันมีแค่อยู่ต่อกับพอแค่นี้ คือบางอย่างมันเหนือการควบคุมอะค่ะ มันแก้ไม่ได้ ทีนี้ไพ่อยากให้คุณมีสตินะคะ แล้วก็ รักในตัวเอง แล้วก็ยึดถือในหน้าที่ภารกิจอันสำคัญ อันมีเกียรติของเราไว้ก่อน ถ้าคุณยังอยู่ในวัยเรียน ตั้งใจเรียน ความรักมีได้ไหมมีได้ แต่อย่าให้ทั้งหมดของหัวใจและทั้งชีวิตที่มี การงาน ก็ทำให้เหมาะสม อย่าถึงขั้นกับป่วยไข้ ป่วยกาย ป่วยใจ เพราะถ้าไม่มีเรา เขาก็หาคนอื่นมาแทนได้ เพราะฉะนั้นไม่มีใครแทนคุณได้ ในตัวตนในจักรวาลนี้จงรักและดูแลกายใจของตัวเองให้ดี ไม่ว่าจะทำหน้าที่หรืออยู่ในสถานะไหนก็ตาม เรามาดูเขาหรือเธอคนนี้กันค่ะ คนนี้มีโอกาสเป็นรักต่างวัย ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้นะคะ หรือเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเกิดเดือน ตุลาคม ก็ได้วันพฤหัสก็ได้ทีนี้ เรามาดูกันว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ว่าคุณคนนี้เนี่ยมันมีทางเลือกสองทาง คือคนเก่าๆของเขา ที่ยังอยู่ในชีวิตอยู่ในวงโคจรอยู่ในวัฏจักรตรงนี้อยู่ กับคุณอีกคนหนึ่ง ตอนนี้ ไม้ที่เขาถือสองอันเนี่ยมันไม่ได้เหลื่อมกันมากนะคุณ ไม้มันเท่ากันเท่ากัน นั่นหมายความว่ามันอยู่ในช่วงการตัดสินใจ คนคนนี้ยังมีสิ่งเก่าๆพันธะเก่าหรืออะไรบางอย่างที่ยังอยู่ในชีวิต เนี่ยค่ะกำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจว่าจะเลือกสิ่งไหนคนไหนมีสองสิ่งหรือถ้าหากว่าเขา ไม่ได้มีใครอีกคนภรรยาสามีแฟนคนคุยเก่าๆไม่มีเลยนะคะในกรณีที่คุณ ตรวจสอบแล้วไม่มีเลยเขาอาจจะมีในเรื่องของความรับผิดชอบเก่าๆยกตัวอย่างเช่น อาจจะมากสุดก็อาจจะเป็นลูกเนาะที่เขาจะต้องดูแลหรือลูกน้องบริวารลูกหลานญาติพี่น้องวงตระกูล ปัญหางานหุ้นส่วนนะคะที่ต้องรับผิดชอบปากท้องชีวิตคนเหล่านั้นก็เป็นไปได้หรือสิ่งเก่าๆที่เขามีมาตั้งแต่เดิมอยู่แล้วคือต้องเลี้ยงดูรับผิดชอบอาจจะเป็นครอบครัวลูกหลานพี่ป้าน้าอาหรืออะไรก็ตามที่เขาจะต้องดูแลนะคะ ทีนี้ว่าอยู่ในช่วงตัดสินใจนะคนคนนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ลืมบอกอาชีพของเขาไปนะคะอาชีพอาจจะเกี่ยวข้องธุรกิจการงานการบริการร้านอาหารร้านเครื่องดื่ม หรือแม้กระทั่งว่าธุรกิจการให้คำแนะนำคำปรึกษาการเป็นหัวหน้าการเป็นเจ้าของกิจการ การมีอำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจธุรกิจที่ตัดสินใจแบบเฉียบขาดเด็ดขาดนะคะอะไรพวกนั้นเรื่องงานอะตัวเขาเองไม่ได้มีปัญหาในการตัดสินใจแต่กับเรื่องนี้กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะทำยังไงดีคนคนนี้เชื่อในพรหมลิขิตโชคชะตา ถ้าเขารู้สึกผูกพันกับใคร และรู้สึกว่าใช่นั่นแหละคือการตัดสินใจที่เขาจะเลือกคนคนนั้นนะคะ อาจารย์ขอดูหน่อยสิว่าความในใจที่เขามีต่อคุณคืออะไรกัน เขารู้สึกผิดนะคะรู้สึกผิดนะคะที่ยังให้คำตอบอะไรคุณไม่ได้ยังตัดสินใจหรือแสดงวุฒิภาวะของการเป็นผู้นำที่แท้จริงไม่ได้แต่คำตอบมีในใจไม่มีความชัดเจนอยู่ระดับ คำตอบที่อยู่ในใจเตรียมการค่ะที่จะตอบ ให้ชัวร์ก่อนไม่อยากผิดสัจจะ เขาอาจจะรอการจบอะไรบางอย่าง หรือหลายอย่างหรือทั้งหมด การจบครั้งนี้สาหัสมากนะคะแตกหักเด็ดขาด เจ็บปวดกันอาจจะทุกฝ่ายนะคะจะมีการล้มระเนระนาดแต่เขาตั้งมั่นไว้แล้วว่าเขาจะต้องกล้าหาญเด็ดเดี่ยวและจบในสิ่งนั้นเขาไม่อยากพูดไปก่อนว่าทำอะไรบ้างเพราะไม่อยากผิดสัจจะไม่ใช่ว่ากลัวทำไม่ได้เขาตั้งใจจะทำให้ได้แต่คำพูดเมื่อพูดออกมาแล้วมันเป็นนายคนไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเมื่อพูดออกมาไม่ใช่เพียงแค่พ่นออกมานั่นหมายความว่าทุกอย่างต้องเด็ดขาดต้องจริงแล้วต้องสำเร็จแล้วดังนั้นคุณคนนี้อีกไม่นานค่ะ อาจจะเป็นในเดือนนี้แหละธันวาคมนะคะตัดสินใจเด็ดขาดแล้วจะมาพูด ความจริงบอกความจริงว่าจะเริ่มต้นอะไรยังไงกับคุณเรื่องนี้ไม่ง่ายสำหรับเขา คำว่าไม่ง่ายอาจจะเป็นเพราะว่าบางอย่างมันเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานการเคารพการให้เกียรติกันเนาะมันมีหลายอย่างมันมีเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเข้ามามีบทบาท ไม่ใช่ว่าไม่กล้าความกล้าหาญมีอยู่เต็มเปี่ยมนะคะแต่เพียงแต่ว่าต้องดูจังหวะจากโคนนะ ความในใจเขาอยากจะบอกประมาณนี้ทีนี้อาจารย์ขอดูซิว่า ความชัดเจนจริงๆที่เขามีต่อคุณในเดือนนี้เนี่ยมันเป็นยังไง มีคำตอบในใจนะคะมีคำตอบในใจ เพียงแต่ว่าที่เงียบที่ปิดบังที่ยังไม่บอกนั่นรอโอกาสจริงๆอาจารย์จะบอกให้อย่างเร็วสุดบางคู่บางคนชัดเจนได้ในเดือนนี้ธันวาคมหรือไปอีกทีก็เมษาปี69นับไปมกรากุมภา มีนาเมษานะอีก3เดือนหรือเดือนที่เป็นธาตุไฟในปีหน้า หรืออาจจะเร็วกว่านั้นไม่ช้าแน่นอนรอจังหวะรอโอกาสค่ะมันเป็นการเอา มันไม่ใช่ความทริกกี้หรือกลโกงแต่ถ้าเขาโดนเอาเปรียบหรือโดนลูกเล่นเยอะเขาก็ต้องรู้จักเอาตัวรอดเขาก็ต้องเล่นกลับเหมือนกันเล่นกลับในการแบบว่าทำอะไรเงียบๆนะคะไม่เปิดเผยไม่แสดงออกว่าเขาจะตัดสินใจอะไรพอถึงวันนั้นเขาก็เปิดเผยชัดเจนเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณเขาหวงแหนในคุณ นะคะเขาก็แอบหึงแอบหวงคุณกลัวว่าคุณจะไปเลือกทางอื่นไปเลือกคนอื่น รอจังหวะรอโอกาสคุณคนนี้โอกาสเป็นคนที่เกิดราศี มังกรลัคนาราศีมังกรได้นะคะขอดู ความเกื้อหนุนเกื้อกูลที่คนคนนี้มีต่อคุณสิ่งดีๆที่เขาทำเพื่อคุณในเดือนนี้ เขามั่นคงกับคุณค่ะเขาจะยุติธรรมกับคุณเขาจะถูกต้องกับคุณคือจริงๆคนคนนี้ตั้งใจจะถูกต้องกับทุกๆเรื่องแหละให้มันครอบคลุม นะไม่ว่าจะเป็นเอกสารถ้าเขาติดเอกสารการยุติความสัมพันธ์พันธะหนี้สินเลิกลาหย่าร้างหรือหุ้นส่วนข้อตกลงอะไรก็ตาม เขาก็จะไปจบมันให้ถูกต้องโดยเด็ดขาดชอบธรรม ชัดเจนตรงไปตรงมาให้เป็นคนโสดคนม่ายเป็นคนที่มีความพร้อมหรือความเป็นธรรมในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองไม่ได้มาแต่ตัวมาเดือดร้อนมาเบียดเบียนคุณไม่ใช่เขาต้องมีของเขาเขาต้องสร้างเองหาเองถ้าสมมติว่าเขามาไม่ได้เอามาทั้งหมดเนื่องจากว่าอาจจะต้องสละบางอย่างเพื่อตัวเองเป็นไทยและหลุดพ้นนะคะเขามั่นคงกับคุณอยากจะสร้างฐานะสร้างอาชีพ นะคะมั่นคงกับคุณพยายามไม่พูดเยอะคนนี้ พยายามนิ่งและทำแล้วเมื่อถึงเวลาก็คือรู้เลยใช่เลย จริงเลยนะคะประมาณนั้น คุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดราศีตุลลัคนาราศีตุลเกิดเดือนตุลาพฤศจิกาได้ นะคะมีความเป็นธรรม นะคะพยายามทำให้ถูกต้องที่สุด ไพ่อันนี้มันเป็นภาพผู้หญิงเห็นไหมคะนั่นแสดงว่าเขาจะใช้ความเป็น feminine นั่นคือว่าการจบละมุนละม่อม มันมีการเจ็บแน่นอนค่ะเจ็บอาจจะผิดหวัง อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกผิดหวัง นะคะที่เขา ไม่เลือกฝั่งโน้น หรือยอมที่จะจบหรือสละอะไรบางอย่างนะคะมันอาจจะมีเช่นนั้น อ่ะดูซิข้อควรระวังนะเดือนนี้ การยึดมั่นถือมั่นอารมณ์ที่มุทะลุอีโก้หรืออะไรที่มันลั่นไป สายตา ปากหน้า อย่าจิกอย่าไปนะคุณถึงแม้จะรู้เท่าทัน หรือแม้กระทั่งคุณรู้ว่าปัญหานี้ต้องแก้ยังไง มันไม่ใช่ปัญหาของคุณ คือนึกออกไหมคะมันเป็นเวทีของเขาเป็นซีนของเขาเขาต้องแก้ของเขาเอง หรือถ้ามันเป็นวิบากกรรมของเขาเขาต้องแก้เอง ทุกคนเป็นผู้นำหมด คุณก็เป็นผู้นำเขาก็มีความเป็นผู้นำ และผู้นำใครจะนำใคร ใครจะตามใคร คนที่เป็นผู้นำโดยจิตวิญญาณและแท้จริง เขาจะรู้ว่าตอนไหนควรนำตอนไหนควรตาม ตอนไหนควรให้ซีนคนอื่น ถูกไหมคะ ตอนไหนควรให้เกียรติคนอื่น ต่อให้เรารู้มากกว่า ต่อให้เราเก่งกว่า ณ เวลานั้น ต่อให้เราเฉียบขาดกว่า แต่ถามว่าณเวทีตรงนั้นซีนตรงนั้นมันไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่คู่กรณีโดยตรงของเรา ต้องให้เขาเป็นคนจัดการ เพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของอีโก้ การยึดมั่นถือมั่นประสบการณ์ชีวิตหรือความเชื่อ หรือความชั่วโมงบินสูงของเรา เราต้องปล่อยเขานะคะให้เขาแสดงวุฒิภาวะความเป็นผู้นำในการจัดการ ตัดสินปัญหาของเขาเอง และเดี๋ยวทุกอย่างมันจะมีmovement มาจะขับเคลื่อน ไม่ว่ามันจะรุนแรง หรือจบยังไง หรือจะ process ยังไง มันเป็นหน้าที่ของเขานะคะ คุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดราศีเมษลัคนาราศีเมษเกิดเดือนเมษาพฤษภาหรือเป็นชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎเกิดเดือนกรกฎาสิงหา แล้วก็เป็นชาวปีมะเมียได้นะคะ เราไม่ควรไปใจร้อนในเรื่องของเขา และเราก็ไม่ควรใจร้อนเพื่อให้เราร้อนรุ่ม แต่จงปล่อยทุกอย่างเป็นไปตาม process ของมัน เพราะตัวเขาเองมีคำตอบแล้ว ขอดูเรื่องบุคคลที่สามครอบครัวของเขามีผลอะไรไหม ไม่มีค่ะ ครอบครัวของเขาลูกรักใครเขารักด้วย หรือถ้าเขาเป็น single mom single dad ลูกเต้าของเขาก็ไม่มีปัญหา ลูกเต้าของคุณไม่มีปัญหาเด็กๆเข้ากันได้ดี หรือถ้าไม่มีใครมีลูกสักคนเดียว วันหนึ่งข้างหน้ามีลูกมีหลานก็เข้ากันได้ดี ตระกูลของเขาเป็นตระกูลใจดี เพียงแต่ว่าตระกูลของเขาอาจจะเป็นห่วงเขาว่าตอนนี้เขาอยู่ในภาวะไหน ชีวิตเป็นอย่างไรได้คู่ดีไหม อยากให้ลูกได้คู่ดี นะคะหรืออะไรก็ตาม อยากให้คนที่มาเป็นคู่ของลูกเขารักกันสามัคคีกันเข้ากับครอบครัวได้ดี เท่านั้นเองไม่มีอะไร หรือรักลูกรักเต้าของเขานะคะ อาจารย์ดูแล้วเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องของเขาไม่มีปัญหาโดยตรง นะคะ อาจจะมีความคาดหวังว่าอยากให้เขามีความสุขมีคู่ที่ดีนะคะ อะไรประมาณนั้นนะ คุณรู้ไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไร ขอดูนะบทสรุปคุณคนนี้เขาจะเป็นยังไงกับคุณ การแสดงออกทุกสิ่งทุกอย่าง เขากำลัง balance เขากำลัง process ทุกอย่าง โดยเงียบๆ ให้ราบรื่นที่สุด เพราะถ้าโฉงฉางมันจะยากขึ้น แรงต้านมันจะเยอะ มารก็จะเยอะด้วยนะคะ คือตอนนี้เขาทำอะไรระมัดระวัง เขาห่วงคุณ เขาแอบส่องแอบมองคุณ เขาเป็นห่วงเป็นใยคุณ เขาอยากรู้เรื่องราวของคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้าง เขารู้แหละว่าที่ผ่านมาเขาทำคุณอึดอัด ตอนนี้เขากำลัง balance อยู่ balance เหตุการณ์ balance process balance การที่จะต้องปิดจบอะไรบางอย่างหรือหลายอย่างหรือทั้งหมดอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเขาระมัดระวังตัวเองในการแสดงออก แต่ถามว่าเขามีความจริงใจกับคุณ คิดถึงคุณ ห่วงใยคุณ ปรารถนาดีกับคุณไหม มี ทุกอย่างมันใช้เวลาสำหรับเขานะคะ คือคุณอาจจะมองว่ามันนานแล้วนะเนี่ย มันนานแล้วนะไม่จบสักที บางเรื่องมันจบได้เลย ถ้ามันไม่มีองค์ประกอบอื่นใดเข้ามาวุ่นวายเกี่ยวข้อง ถ้ามันตกลงกันได้ บางเรื่องบางเคสถ้าเงินถึงจ่ายได้ก็จบนึกออกไหมคะ แต่บางเรื่อง มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ มันมีในเรื่องของหลาย ๆ อย่างเหนือการควบคุมเข้ามา คุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดราศีกุมลัคนาราศีกุมเกิดเดือนกุมภามีนาได้ นะคะ เรามาดูคุณเนี่ยคุณควรจะทำยังไง วางตัวยังไง วางใจยังไง คุณจะตัดแล้ว คุณไม่ไหวแล้ว คุณเหนื่อย คุณขี้เกียจรับรู้ ขี้เกียจแบกเนี่ยหลังค่อมหลังงอแล้วเนี่ย คือตอนนี้คุณอยากจะเลือกอะไรสักทางหนึ่ง คุณอยากมีทางเลือกอะไม่ใช่มานั่งรอแบบเนี้ย มันเหนื่อย นาทีหนึ่งอะมันก็เหนื่อยละ มันนานแล้วเนี่ย มันรอมานานแล้วนะคะ ไพ่บอกว่าเอาที่คุณสบายใจค่ะ คุณสบายใจแบบไหน ถ้าคุณตัดแล้วคุณสบายใจ คุณตัดเลย ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากเป็นนางแบกนายแบก แบกไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ทนแล้ว ไปดีกว่า เลือกงาน เลือกเงิน เลือกชีวิตตัวเอง ย่อมได้ แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้คุณยังรักเขา แล้วเขายังคือคนที่ใช่ มันเคมีทุกอย่างดีหมด เหลือแค่ปัญหาของเขา แล้วคุณก็มีความรู้สึกรับรู้ได้ว่าเขาก็รักคุณ คุณจะไปต่อ ต้องถามว่าคุณไหวไหม คุณไหวหรือเปล่า หนทางนี้ อาจจะไม่ได้ไกลมากนี่ไง ปราสาทราชวังอยู่ตรงนี้ ไม่ได้แบกทั้งหมด มันยังมีความหวังอยู่หนึ่งไม้ที่อยู่ในมือของคุณ และหนทางไม่ยาวไกลนะ เห็นประมาณนี้อยู่ที่คุณตัดสินใจค่ะ เพราะนี่คือดวงรวม ไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่ง นั่นหมายความว่ามีคนสมหวัง และอาจจะมีคนที่จะต้อง ใช้ความอดทนใช้การรอคอยนะคะ อยากให้คุณทำอะไรก็ได้ที่คุณไม่เบียดเบียนหัวใจสบายใจ ให้ใจเป็นอิสระ ไม่จำเป็นต้องอยู่ใต้เงื่อนไข ความทุกข์ความกังวลหรือวิบากกรรมของใคร คนเราเกิดมาไม่ใช่เกิดมาเพียงเพื่อใช้กรรมเพียงอย่างเดียว แต่เกิดมาเพื่อสร้างบุญสร้างบารมีสร้างความดี ในยะเดียวกันก็คือเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทุกข์ใจทุกข์กาย แต่เราเกิดมาเพื่อสุขกายสุขใจ ที่ไม่เบียดเบียนใครนะคะ ประมาณนี้นะ อ่ะดูซิในท้ายที่สุดคุณจะเป็นยังไงกับเขา ชนะอุปสรรคทุกอย่างถ้าคุณอยู่อย่างสง่างาม ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะบางทีการที่เราฉลาดมากรู้มาก เราแค่เฉยๆสง่างามบนบัลลังก์ของคุณ คุณเป็นคนที่มีคุณค่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรี จงยึดถือความสง่างามทำอะไรก็ได้นะคะ อย่าลดคุณค่าลดทอนตัวเอง ถ้าเขายังไม่พร้อมยังไม่สะดวกเอาตัวเองมาอยู่ในที่ของเรา หรือบางทีไม่ได้ถอยหรอกอยู่ในที่ของตัวเองนั่นแหละนะคะและเดี๋ยวทุกอย่างจะสำเร็จ คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีได้เริ่มต้นใหม่ได้รับชัยชนะนี่ไงมงอยู่กับคุณ มงชอบมาเกาะอยู่กับคุณเลี้ยนก็อยู่กับคุณเลี้ยนนี่ก็อยู่กับคุณบัลลังก์ก็อยู่กับคุณทุกอย่างอยู่กับคุณหมดเลย มันอยู่ที่คุณจะแสดงออกยังไง นะคะเหมือนเราเห็นควีนสองคนควีนคนหนึ่งสง่างามเยือกเย็นสุขุม ชนะแบบนิ่งๆเนียนๆไป กับควีนอีกคนนึงแบบเหมือนแม่มดค่ะวีนแตกทุกอย่างโมโหทุกเรื่องความสง่างามลดน้อยถอยลง คุณจะเป็นแบบไหนถูกไหมคะอยู่ที่คุณเลือก แต่ท้ายที่สุดคุณคือ ผู้ที่กุมชัยชนะและบัลลังก์ นะให้คุณเข้าใจประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กัน องค์พิฆเนศสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอยากจะบอกอะไรคุณ เนี่ยค่ะ คุณจะได้เลือกได้ตัดสินใจ ในนี้มีการตัดสินใจแน่นอน ตัดสินใจแบบไหนไม่ผิด ถ้าเลือกอะไรไม่ได้ให้เลือกตัวเอง ถ้าเลือกทำอะไรไม่ได้ให้เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง ในสิ่งที่ควรทำ มันมี3อย่าง สิ่งที่อยากทำ สิ่งที่ควรทำ สิ่งที่ต้องทำ สิ่งที่อยากทำ มันไม่ได้การันตีว่าถูกต้องไหม มันแค่ความอยาก มันคือกิเลส สิ่งที่ควรทำ คือสิ่งที่ทำแล้ววินทุกฝ่าย สิ่งที่ควรทำคือกาลเทศะ คือเป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น สิ่งที่ต้องทำคือการบังคับ คือความเข้มข้น มันอาจจะต้องใช้กับในเรื่องข้อกฎหมาย ข้อตกลง หรืออะไรที่เป็นมหภาคที่ใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นเลือกสิ่งที่ควรทำ อะไรคือสิ่งที่ควรทำ ควรหรือไม่ควร คุณลองพิจารณาดู เนี่ยค่ะ แต่ท้ายที่สุด ไม่ว่าคุณจะรอหรือไม่รอ รอช้า รอมาก รอน้อย รอนิดเดียว รอแบบไม่รอ รอแบบไม่พยายาม สุดท้ายมันคุ้มค่าค่ะ บางทีการตัดสินใจครั้งนี้คุณจะคุ้มค่ามากๆนะคะ เบื้องบนจัดสรรจัดการในเวลาที่เหมาะสม สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงทำไป ความดีงาม ความรัก ความซื่อตรง นะคะ หรือการทุ่มเทใดๆก็ตาม มันสำเร็จผล เบื้องบน เปิดทางเปิดโอกาสให้คุณสำเร็จสมหวัง นะคะ คุ้มค่าแก่การรอคอย ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณกับเขาจะเป็นเลข 31 นะคะ อาจารย์ก็ขออวยพรทุกท่านนะ สมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววัน หากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการงานดีอันชอบอันใดก็ขอบังเกิดความสุขสำเร็จ เป็นอัศจรรย์ใจนับแต่วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป ขอให้มีความสุขสมหวังนะคะ ร่ำรวยรักปังกับทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ